วคืออะไรอ่ะ อะไรเล็กสั้นใหญ่ยาวลูกพี่
เนี่ยครับเอ่อ
อันนี้เล็กนะอันนี้สั้น
พี่กวางครับ
ใหญ่หมดแล้ว
อันนี้คือญาติญาติ
ยาวก็หมดแล้ว หมายถึงขนมปัง
ของ
อ่าเล็กก็คือชิ้นเล็ก
จ่อเบเกอรี่นะครับก็มาขายของ
ๆเป็นเค้กบราวนี่ อ่า แล้วก็สั้นก็คือเป็นประมาณแบบเค้กตัวนี้ สั้น ใหญ่เป็นอะไรพี่ใหญ่
มันจะเป็นอ่าเนยน้ำตาลกับเนยมะพร้าว
เนยน้ำตาล เนยมะพร้าวใหญ่ ยาวอะยาว ใหญ่ยาว อ๋อ นั่นคือใหญ่ยาว นี่นะสิบบาท นี่คือขายราคาส่งเหรอ
น่าจะแปลว่าไก่เหมือนเออมาเลเซียอ๋อ
โอ้ไอยซื้อไปขายต่อได้เหมือนกัน
ได้เลยครับ
อันเนี้ยสมมติว่าออกไปข้างนอกนะ ไปขายยี่สิบบาทก็ไม่แย่นะ นะ มันจับต้องได้นะยี่สิบาทก็ไม่แย่นะป่านะ ไม่แย่ไม่แย่สิบบาทสิบห้าบาทแล้วก็ไม่แย่ ไม่แย่ซื้อได้ ดีนี่มีไส้กรอกเนี่ย ก็สิบบาท
ไก่อบกอเละน่ากินทั้งนั้นเลยใช่ครับพี่หน่อย
ขายแล้วนี่ยี่สิบก็ไม่ โอ้ดีดีดีเนี่ยอยากให้ทุกคนมีอาชีพ อยากหาอาชีพคิดอะไรไม่ออกนะ มาโกดังพี่ญาคนรุม เดินขึ้นมาเดินเข้ามาแล้วจะได้รู้ว่า บางอย่างเราสามารถเอาไปสร้างอาชีพได้ การซื้อมาขายไปเป็นการทำกำไรในเบื้องต้น ถ้าคุณยังไม่สามารถผลิตสินค้าด้วยตัวเองได้ นี่คือการวางแผน marketing หรือการตลาดนะครับ คือการซื้อมาและขายไป สมมุติเนี่ย วางแผนง่ายๆเลยซื้ออย่างเงี้ยไปสิบบาทสิบชิ้นหนึ่งร้อยคุณเอาไปขายสิบชิ้นสมมติชิ้นสิบห้าบาท
อืม เมื่อยมือเมื่อยมือ
คุณจะได้กำไรห้าสิบบาทแล้ว
ใช่
เอาไปต่อยอดเอาห้าสิบาท เก็บไว้เหลือทุนร้อยหนึ่งมาต่อยอด ก็มาซื้ออันนี้อีกสิบบาท เอาไปขายยี่สิบได้กำไรอีกหนึ่งร้อยบาท บวกกับของเดิมห้าสิบาท นี่มีกำไรร้อยห้าสิบเลยนะ เห็นป่ะโคตรง่ายเลย นี่เทคนิคพี่ยาเขาบอกมา เนี่ยซื้อมาขายไป
ใช่
เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องขายแพงก็ให้ออกไว
อย่าไปคิดโตเพราะว่าผมเจ๊งมาเยอะแล้ว
<laughs>
ผมเจ๊งมาเยอะแล้วนะครับ
เอาให้ออกไวก็พอเนาะ
ชีวิตผมที่พินาศก็ผมคิดเยอะคิดใหญ่ แต่ตอนนี้
ใช่ครับ
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง เดี๋ยวมันจะไปได้เอง
ภาษาญี่ปุ่นอ๋อนึกว่าพี่สุ
อยากมีอาชีพมาที่นี่ได้เลยเติมเลย
confirm ว่า
ครีมออนนมสดค่ะ
ครีมฮอนนมสด ผมซื้อไปเพราะผมชอบ
ค่ะ
ผมซื้อไปเมื่อวานนี้ผมซื้อนะสองชิ้น
ค่ะ
ฝากเจ๊เขาแช่ตู้เย็น
ค่ะ
เพราะว่ามันเย็นพอเย็นเสร็จปั๊บถ้าเอาไป frozen หรือไปแช่แข็งจะเป็นไอศกรีม
ใช่ค่ะ
ถ้าแช่ช่องธรรมดา มันเย็นแล้วก็ตัวครีมจะแข็งมันไม่แบบว่า
มันจะไม่ได้แข็งมากแต่ว่ามันจะนุ่มละมุนนิดนึง
อ่านะครับ
ค่ะ ตัวเนื้อขนมปังก็ยังนุ่มนะคะแช่เย็นก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ
ผมซื้อไปผมไม่ได้ทานเลยนะ
ค่ะ
ผมเพิ่งมาทานเมื่อกี้
อืม
รสชาติเหมือนเดิมนุ่มและหอม
เหมือนเดิม
ค่ะถ้าอยาก
ตัวครีมละมุนมากตัวครีมฮอนตัวนี้ ผมบอกได้คำเดียวโคตรละมุน ตัวเนี้ยสิบห้าบาท
ค่ะ ถ้าอยากได้ความเหนียวนุ่มนะคะ
นะครับ
ต้องวางอุณหภูมิห้องอีกสักห้านาทีค่ะ
อ่า
จะได้นุ่มและก็เหนียวเลยค่ะ
นี่นะครับนี่ครีมฮอนสิบห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างสิบห้าบาท
อ่า จะมีไซส์จัมโบ้ยี่สิบห้าค่ะ
จัมโบ้ยี่สิบขายส่งไหมเนี่ย
อ่า ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยค่ะ
ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรก เอาไปขายยี่สิบก็ได้ยี่ห้าก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ที่เนี่ยมีแต่ของราคาส่ง เออ แล้วจริง
ใช่
ๆ ด้วยนะ
ค่
นะครับ
เค้กโบราณของครับ
ะ
อ่าเอาถือ
เค้กเค้กเค้กธัญพืชครับผม
เค้กธัญพืช
นิ่มอร่อยเลยครับทำเองครับยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาท
อันนี้เค้กโบราณพี่กล่องละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เค้กโบราณถ้าเป็นข้างนอกต้องมีสามสิบห้าอัพ
ใช่ครับ
ลองดูก่อนครับ
แต่ที่นี่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
นิ่มๆอร่อยอร่อยเลยครับ เป็นเนื้อเค้กนะครับ
เค้กโบราณยี่สิบบาทนะครับ
เค้กแยมส้มนะครับ อร่อยอร่อยเลยครับพี่
เป็นแป้งเกรดนะป่านะ
ไม่ใช่ครับเป็นเค้กเลยครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นแป้งเกรดดี แป้งเกรด
ใช่ใช่เป็นเกรดเลยเลยครับผม
แป้งเกรด นุ่มนุ่ม
นิ่มๆอร่อยอร่อยเลยครับ
อร่อย นิ่มนุ่มนอนยี่สิบบาท
ได้ครับ
โอ้โห
ยำเจ๊แดงมาครับยำเจ๊แดง
ทำไมคุณซื้อกลับไปเยอะขนาดนี้
อร่อยค่ะ
นี่ ให้ดู นี่ไม่ได้ set up เลยนะ เห็นผ่านเลยเนี่ย ดูนี่ดูเขาซื้อกลับบ้านยี่สิบบาท
โอ้โห
กินเหรอเนี่ย
กินแล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ให้ผู้ใหญ่ได้ เอาไปเป็นของฝากได้ด้วยนะ เนี่ย ยกไป
ดอกเบี้ยนะฝากอย่างเดียว
อะไรนะ
ไม่มีดอกเบี้ย
รับรองได้เลยครับพี่รับรอง
ไม่ไม่ เนี่ยหิ้วไปฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โอ้โหนี่ปลื้มนะโอ้โหขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่เลือกโกดังพี่ญาคนรุมนะนี่
ครับพี่ยี่สิบบาทอร่อยอร่อยเลยนะ
ขนมไข่ปกติเราจะเป็นขนมไข่ที่มันนุ่มเนาะ
ค่ะ
แต่ของเรากรอบ
ค่ะ
กรอบเพราะอะไรครับคุณแม่
กรอบนอกนุ่มในเป็นขนมไข่โบราณค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำขายแล้วค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ขนมไข่โบราณนะครับ กรอบนอกนุ่มใน ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าหาทานยากนะ
ใช่ค่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบทานขนมโบราณอยู่แล้ว
ค่ะ
ขนมไข่เนี่ย ถ้ามีความหวานพอดี
อันนี้ของเราจะไม่หวานมากค่ะ
ไม่หวานนะหวานพอดี หวานกำลังแบบว่า หวานนิดหน่อย ไม่หวานมาก ทานคู่กับกาแฟตอนเช้า
ใช่ครับขายได้ไงยี่สิบบาทผมยังงงเลยครับ
หรือทานคู่กับน้ำชา ไปได้ดีเลยตัวนี้ กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องละสามห้าสามกล่องร้อยค่ะ
อันนี้สามกล่องร้อยนะ
อันอันนี้ถ้ายกหิ้วก็กล่องละสามสิบ
กล่องละสามสิบหิ้วหนึ่งกี่กล่อง
กล่องค่ะสามร้อย
โอ้อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปขายต่อได้
ใช่ค่ะส่วนมากลูกค้าจะรับไปขายกล่องละสี่
โหดูดิเขาก็ไม่แย่นะห้าสิบาทก็ไม่แย่นะ
ขอบคุณครับคุณกวางขอบ
ร้านขายของฝากเนี่ย เอาไปฝากวางเนี่ยนะ สมมุติผมเคยทำซื้อของเนี่ยสามสิบบาท ไปฝากร้านขายของฝาก เอาแบบเน้น volume นะ เอาแค่สามสิบห้าบาท ได้กล่องละห้าบาท แต่วิ่งเนี่ยร้านขายของฝากสักร้อยร้านค้า
ร้อยล้านค้า
วางไว้ร้านละร้อยกล่อง
ที่โชครับ
สิบกล่องห้าสิบร้อยกล่องห้าร้อยร้อยร้านค้า เอาไปวางเฉยๆเลย ได้เงินเท่าไหร่ เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย แค่เอาไปวาง แล้วร้านค้าที่เราไปฝากวางร้านพวกร้านของฝากตามจังหวัดต่างๆ เขาได้สิบห้าบาทเขาไม่เอาเหรอ
สวัสดี 400 ท่านนะครับ
เอาดิ
สวัสดีนะครับ
เราเอาห้าบาทพอ เราเอาห้าบาท
ใครเข้ามารับชมแล้วขออนุญาตนะครับ
ขยันหน่อยรวย
ขอ
รวยนะ เค้กไข่ญี่ปุ่น
ครับเค้กไข่ญี่ปุ่น
มันต่างจากเค้กไข่บ้านเรายังไงพี่
มันนิ่มมันนิ่ม
ความนุ่ม
ใช่ครับผมอยู่ห้าวันนี้ยังนิ่มเหมือนเดิมเลยครับผม
ต้องใส่ตู้เย็นไหม
สองวันแรกไม่ต้องใส่
สองวันแรกไม่ต้องใส่ตู้เย็น
พอวันที่สามถึงวันที่ห้าได้อีกห้าวันได้
วันที่สามถึงวันที่ห้าได้อีกห้าวัน เท่ากับเจ็ดวันเลยโอ้ขนมไข่ญี่ปุ่นนะครับ มีท็อปปิ้งมีอะไรบ้างพี่
ก็จะมีอ่าวานิลาส้มครับ ช็อกโกแลตชิพธัญพืช
อ่าฝอยทอง
แล้วก็อ่าฝอยทองแล้วก็มีใบเตยนะครับผม
ใบเตยฝอยทองนะแล้วก็นี่อะไร
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิพ
ใช่ลูกเกด
ลูกเกดอ่า
จริงๆมีมีมากกว่านี้แต่ว่ามันหมดแล้วครับเหลือประมาณนี้ครับ
ราคา
ราคาชิ้นละสิบบาทครับ
มีกรอบชิมได้เลยค่ะเชิญ
ชิ้นละสิบบาท
สิบบาทครับ
ค่ะได้นะคะ
ขายเอาอะไรกันนะสิบบาท
ไข่กรอบอร่อยค่ะ
ผมถามตรงๆนะ
ครับ
ดราม่ากันเยอะ
ครับ
พี่ยาบังคับพี่มาขายไหม
ขอเปล่าเลยครับ เราตั้งราคาเอง
เห็นไหม ราคานี้คือเป็นราคาที่พี่
ตั้งเอง
ตั้งเอง
ครับ
สิบบาทพี่ก็ได้กำไรแล้ว
ได้อยู่ครับ
เพราะว่าพี่ก็มีลูกค้าที่รับไปขายต่อ
ใช่ครับ
เน้น volume
ใช่ครับ
ขายต่อเพื่อเน้น volume นะครับ
ใช่ครับ
สิบบาทพี่เขาก็ได้กำไรแล้วนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ก็
มีกรอบชิมได้ค่ะเชิญค่ะ
พันชิ้นเห็นไหมลองคิดเอาง่ายๆนะอ่ะสมมุติเราตีกลมๆ พี่เขาเอากำไรแค่ชิ้นละห้าบาท สมมุตินะสมมติสิบชิ้นก็ห้าสิบร้อยชิ้นห้าร้อยพันชิ้นเท่าไหร่ห้าพันคุณไปทำอะไรกันวะมีเงินเข้ากระเป๋าวันละห้าพันเนี่ย
ครับ
เห็นไหมนี่คือกำไรเลยนะ
ใช่ครับ
มีกรอบชิมได้ค่ะ
เห็นไหม
เชิญค่ะ
เนี่ยวันละห้าพันเดือนแสนห้าขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณ.